สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พ่อควานแม่ควานก็พาสองสาวนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนามาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ หลังจากเมื่อคืนเล่นน้ำฝนเล่นโคลนนะคะ <laughs> ก็พามาถูเนื้อถูตัวนะคะ ทำความสะอาดร่างกายก่อนนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าเลยค่ะ เพราะว่า น้ำฝนนะคะ น้ำฝน เดี๋ยวให้ เหียดน้ำฝนสักหน่อยนะคะ ก็จะไปเกี่ยวหญ้ากันนะคะ ให้แดดออกมาสักหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกี่ยวมาบางทีสาวๆก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะ ก็เลย ให้แดดออกสักพักนะคะ พาสองสาว มาอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวก่อนค่ะ เมื่อคืนได้นอนไหมพ่อควานไม่ได้นอนไม่มีรอยนอนนะคะ
นอนครับนอน มาตกใจตอน น้องหมาวิ่งไล่กัน
นอนนอนช่วงฝนหยุดใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้น้ำก็จะไหลแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่า อาบที่บ้านน้ำไม่ไหลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไดนะคะ มีได มีถัง ปั๊มน้ำนะคะ น้ำก็เลยจะไหลแรงนะคะ
ยังหนักไปย่างทักไอแห้งตัวนั้น
โอ้ย กอดอาย กอดอาย ดูนาตยาทำนะ <laughs> คือสิหักแห้งเนาะหัก โอ้ยแห้งหักแห้ง หักอายแห้งนะลูก หักอายแห้ง จ้าหักอายแห้ง ยืนกอดอายเลยนะ เอ้ย หลังจากที่ไม่ได้เล่นน้ำฝนเล่นน้ำโคลนนานแล้วนะคะ สาวๆก็เล่นดินเล่นโคลนกันใหญ่เลยค่ะ ถูมองขามาไผ่แน่ อาบน้ำก็ลูกค่อยไปกินงาไม้อาบน้ำก่อน ถอยออกมาถอยออกมาเร็ว
ก้อนจึงใจยายเลย
ฝนเป็นตามาอีกบ่มื้อนี่
มา เดี๋ยวถอยลูก
ถอยมาลูกถอยมาหันหน้ามาทางพี่แล้วโอ
ถอย้เร็ว
ยกอดยางรถเพิ่น
ถอย ถอย
บ่ได้ซื้อแชมพูเนาะ
มามามา มา
แชมพูเป็นอันนั้นแหมพ่อควาน
เนี่ย
เป็นแชมพูถังแหมที่เพิ่นอาบให้อันนั้นแหมเนาะ มาขัดให้เพิ่น เพิ่นอาบให้น้องหมาแหม ถ้าเราอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวก็เหาช้างนี้ก็จะมีเหาเหาช้างใช่ไหมคะพ่อควาน มีเหาสร้างอยู่ด้วยเนาะช้างก็จะมีเหาเหมือนกันนะคะมีเหาเป็นตัวแดงๆนะคะ กัดเหมือนกันนะคะ แต่สองสาวนี้ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็จะอาบแล้วก็ ถูตัวให้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีน้ำแรงนะคะถ้ามีน้ำแรง จะมีตัวคล้ายๆตัว เป็นตัวขาวๆแดงๆนะคะกัด กัดคนก็เจ็บเหมือนกันนะคะ กัดคนเหมือนกัน ย่องไปใส่ลูก อาบบ้านได้แล้วเลย จะไปเอาไม้เลื่อย อ่าไผมา ใครมาเนาะ ครับ น้องก้อยเจ๋งมาทำไมล่ะลูก มาอาบน้ำให้พี่นาตยาเหรอคะ ครับ ครับ ไปขี่หลังถูเลย น้ำแปรงอยู่กับพ่อแปรงอยู่กับพ่อนะถูตรงหลังให้พี่เลยนะคะ น้องเจ๋งชอบมาอาบน้ำให้พี่วาด กับน้องกับพี่ว่าพี่นาดนะคะชอบมากเลย
ตามลง ตามลงนี่
<laughs>
ตามลงเร็ว
ให้น้องขึ้นยังไงล่ะลูกอีหลาม่วนง้อน่ะ เออ นั่นมองข้างๆกลางหลังอ่ะลูก เดี๋ยวขัดให้สะอาดไป ทีละ สาวนะคะ ขัดพี่วาดแล้วขัดพี่นาตยาแล้วก็ขัดพี่วาดนะคะ ตรงหัวครับนั่นแหละตรงนั้นแหละเหาจะขึ้นหัวพี่ คุณพ่อฉีดน้ำให้ลูกด้วย พ่อฉีดน้ำให้ลูกด้วย ก็จะเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็เป็นการเลี้ยงดูสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ได้มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ในแต่ละวันนะคะ วันนี้ก็พาน้องนาตยาพี่วาสนามาอาบน้ำนะคะ มาสดชื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนสาวๆเล่นน้ำฝนกันเยอะเลยนะคะ เล่นโคลนนะคะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ขอฝาก คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ฝากครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากครอบครัวสองสาวนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้ำมันจะหมดยังไม่ได้ล้างท้องเสีย